ลิซ่าโดนแกง คนไทยไปเรื่อยมาก ชาวเน็ตแซวฉ่ำ ลิซ่าในชุดข้าราชการ สอบกอพอผ่านปุ๊บ ผ่อน ไอโฟน สิบเจ็ด ปั๊บ เรียกได้ว่าสามารถสร้างความฮือฮาและเสียงหัวเราะให้โลกออนไลน์ได้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อชาวไทยไปเรื่อยของพวกเรานั้นได้มีการตัดต่อภาพของสาวลิซ่า มาสวมใส่ชุดข้าราชการไทยสีกากี พร้อมกับ prop ที่คนไทยคุ้นเคยกันดี ไม่ว่าจะเป็นการใส่สร้อยคอทองคำ การขับรถยนต์ Fortuner พร้อมกับไอเทมใหม่สุดฮิต อย่าง ไอโฟน สิบเจ็ด ที่ได้มีการเขียนแคปชั่นขยี้เอาไว้ว่า ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือน ทำเอาภาพนี้ค่ะ คอมเมนต์แตกแตนมากๆ เรียกได้ว่าสนุกสนานและสร้างสรรค์ในสไตล์ไทยแบบไม่หยุด และมีคอมเมนต์จากแฟนๆ ค่ะ อาทิเช่น หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ได้เห็นลูกสาวมีความมั่นคงในชีวิตก็มีความสุขแล้วค่ะ สอบติดข้าราชการแล้วได้บรรจุแล้ว งานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่า สมกับคำว่าคนไทยไปเรื่อยของจริง